สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะสำหรับคลิปในวันนี้ก็อาจจะแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมนั้นจะไม่ได้มาพูดถึงข่าว หรือว่าเจาะลึกตัวอย่างอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาคาดเดา แล้วก็อ้างอิงจากข้อมูลที่ตัวผมและทาง community ของ FNAF เนี่ยทำการคาดเดาว่าเกมใหม่อย่าง Security Breach มันจะไปในทิศทางไหนสัตว์ประหลาดหรือว่า Animatronic ที่เราเคยพบเจอในตัวอย่าง มันจะออกมาในรูปแบบใดนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมได้พูดไปครับ มันเป็นเพียงแค่การคาดเดาและทฤษฎีที่หลายๆคนคิดกันมาเท่านั้น ทาง Steel Studio หรือว่าผู้พัฒนาเกมนี้ ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรแน่ชัดนะครับ ฉะนั้นข้อมูลที่ผมได้พูดไปมันอาจจะถูกทั้งหมด หรือว่ามันอาจจะผิดทั้งหมดเลยก็ได้ แต่อย่างน้อยมันก็พอให้เราได้พูดคุยกันสนุกปากนั่นแหละครับ แล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปคาดเดาแล้วก็พูดคุยกันดีกว่าครับ โดยอย่างแรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ ตัวการ์ตูนที่ทาง Steel Wool ได้ปล่อยออกมาที่มีชื่อว่า Freddy and Friends on Tour นั่นเอง โดยสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่คิดว่าไอ้การ์ตูนที่เราได้ดูไปเนี่ยมันเป็นแค่คลิปโปรโมตตัวเกมเท่านั้น ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ เพราะทาง PlayStation เอง เขาได้อัปเดตข้อมูลของ Freddy and Friends on Tour นะครับว่าเราสามารถดูการ์ตูนเหล่านี้ในเกม Security Breach ได้นั่นเอง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าที่เขาพูดมาเนี่ยเขาหมายถึงว่าเราสามารถเข้าไปดูในโรงหนังของ Pizzaplex แห่งนี้ได้ แล้วมันก็จะมีการ์ตูนเหล่านี้ฉายออกมา หรือว่ามันจะเป็นระหว่างวันเหมือนกับใน Five Nights at Freddy's ภาค Sister Location หรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องมารอดูในเกมเต็มนะครับ ในเมื่อผมพูดถึง Freddy and Friends on Tour มาแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าสู่ประเด็นหลักเลยละกันเนาะ นั่นคือใน Freddy and Friends on Tour ตอนที่ 3 มันได้โผล่หุ่น Animatronic ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งในตอนที่มันโผล่ออกมานะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่พูดคุยกันอย่างหนาหูมากๆ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็น Mangle หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็น Ennard หรือว่าตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าทาง community ของฝั่งอเมริกาเนี่ย เขาเรียกหุ่นตัวนี้ว่า Amalgamation ซึ่งพอผมพูดออกมาแล้ว หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ย ชื่อนี้มันมาได้ยังไงกัน โดยชื่อนี้มันได้โผล่ออกมาในนิยายของ Scott Cawthon นะครับ ที่มีชื่อว่า Fazbear Frights นั่นเองโดยหุ่น Amalgamation นี้มันเป็นการรวมกันของเศษซากหุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นที่พังแล้ว หรือว่าเศษโลหะอะไรต่างๆ ซึ่งมันเป็นการรวมกันจากพลังแกนชีวิตอะไรบางอย่างนะครับทำให้มันกลายเป็นหุ่นลักษณะแบบหนึ่งขึ้นมา ซึ่งหลายๆคนก็คาดเดาไปต่างๆนานาว่าเฮ้ยไอหุ่นตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นในทิศทางไหน ซึ่งประเด็นก็คือหลายๆคนมีความคิดเห็นเดียวกันกับผมนะครับว่าเฮ้ยหุ่นที่โผล่ออกมาแต่ละตัวเนี่ยมันต้องมีความอ้างอิงเชื่อมโยงกับเพลงที่เฟรดดี้ได้ร้องไป นั่นคือหุ่นตัวนี้ถ้าไม่อยู่ในโรงอาหารก็อาจจะเป็นเชฟก็เป็นได้นะครับ สืบเนื่องจากจำนวนมือที่มีหลายมือมากๆ ในการจะทำอาหารหรือว่าจะทำพิซซ่าแต่ละทีนึงเนี่ยมันก็ต้องใช้จำนวนคนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นการที่เราสร้างหุ่น Animatronic ที่เป็นมือ 6 มือขึ้นมา ก็อาจจะทำให้การทำอาหารเสร็จเร็วมากขึ้น และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างหุ่น fan-made อันนี้ขึ้นมาครับ โดย Reddit User ที่มีชื่อว่า Glitchland ได้ทำการสร้างหุ่นที่เป็นคนทำพิซซ่าแบบนี้ขึ้นมาครับ ถามว่ามันเป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปได้แหละ แต่ว่าดีไซน์มันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ เพราะว่ามันดูง่ายจนเกินไปนะครับผมว่ามันต้องมีความน่ากลัวหรือว่าอะไรที่ใส่ไปมากกว่านั้นเล็กน้อย แต่ถ้าถามผมว่าเป็นไปได้ไหมว่าหุ่นตัวนี้จะเป็นหุ่นเชฟจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 65% ละกันนะครับ ประมาณนี้ส่วนหุ่นรูปแบบต่อมาที่หลายๆคนคิดกันนะครับ นั่นคือหุ่นจำพวกแมงมุม ซึ่งเอาจริงๆแล้วแมงมุมมันควรจะมี 8 ขานะครับ มันควรจะเป็นหุ่นที่เป็นแมลงซะมากกว่า แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าทางแฟรนไชส์ไม่น่าจะทำหุ่นที่อ้างอิงจากแมลงนะครับ มันอาจจะดูเกินไปสักเล็กน้อย ดังนั้นผมคิดว่าการที่เขาสร้างเป็นแมงมุมหรือว่าเป็นแมลงต่างๆเนี่ยก็อาจจะปัดตกไป แต่ว่าอย่างสุดท้ายครับ อันนี้เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับตัวผมนะนั่นคือการที่เขาเนี่ยเอารูปนี้มารวมกับรูปที่เคยโผล่มาแล้วใน Freddy and Friends on Tour ตอนที่ 1 และนั่นคือรูปนี้ครับ ใช่แล้วครับ มันคือหุ่นบริกรที่ผมเคยพูดไปในตอนแรกของ Freddy and Friends on Tour นั่นเอง มันมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าหุ่นตัวนี้มันคือหุ่นที่แวนนี่หรือว่าเวเนซ่าทำการนำหุ่น Animatronic ที่เป็น Staffbot นะครับหรือว่าหุ่นบริกรนำมาพังแล้วก็มาซ่อมใหม่โดยการที่เอาหุ่นบริกรทั้งหมดนี้มารวมกันจนทำให้หุ่นบริกรจำพวกนี้กลายเป็นหุ่นลักษณะแบบนี้ขึ้นมาโดยโมเดลนี้เป็นโมเดล fan-made นะครับที่สร้างขึ้นมาโดย Reddit User ที่มีชื่อว่า Remain Selfless ซึ่งความจริงแล้วหลายๆคนคิดแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีรูปหลายๆอย่างต่างๆนานา แต่ว่าผมคิดว่า Reddit User คนนี้เขาทำโมเดลมาได้ดีที่สุดแล้ว ผมก็เลยขอนำโมเดลนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันละกัน แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเจ้าหุ่นที่เป็นขา 6 ขากับหุ่นบริกรที่เราได้เห็นในตอนแรก มันจะมารวมกันเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์นะ มาพูดคุยมาถกเถียงกันได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลของการคาดเดาก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ซึ่งเวลามันอาจจะน้อยไปหน่อยเพราะว่าข้อมูลที่ผมอยากจะเสริมขึ้นมาเนี่ยก็มีเท่านี้จริงๆนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากจะเอาข้อมูลเก่านี้ไปพูดถึงในตอนใหม่ๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆอีกเยอะแยะเลย ฉะนั้นผมไม่อยากจะเอาข้อมูลเก่าๆนั้นไปรวมกับข้อมูลใหม่ๆนั่นเองหลังจากนี้มันจะมี minor change นะครับที่เป็นการเพิ่มอะไรบางอย่างในโต๊ะทำงานของเว็บ securitybreachtv.com ในตอนวันเสาร์นะครับ และ Freddy and Friends on Tour ตอนที่ 4 ก็จะมาเปิดเผยให้ทุกคนได้ดูกันในวันพุธหน้า ใครที่เฝ้ารออยู่นะครับ ก็เขาดาวไว้เลยนะครับ ประมาณ 8 วันแน่นอน แต่ว่าวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ